กับสบายดีพี่น้องบ่สุหมองสุบอน เอฟ ซี ทุกท่าน เพราะว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กลับสบายดีนะพี่น้อง มื้อนี้มาบ้านสาวจ่อยพี่น้อง ได้หวานสาคูมาฝาก ยายตอนแรงๆพี่น้อง เฮามาแต่ บ้านใหญ่ก็เลยมาแวะเบิ่ง แวะเล่นน้ำเพิ่นเลย ยายกินข้าวแลงแล้ว
พี่น้อง
โอ้สาบแล้วเลยโอ้พี่น้องห้องมานั่นสาบแล้วเรียบร้อย
ข้างในด้านหนึ่ง
ฮะ
ข้างด้านหนึ่ง
แย่อะ ได้หวานมาฝากสาคู
อืมอืม อืม
ไปยังนะ
อืม
ฮะ
อืม
ยุ่งใหญ่
ยุง
บินผ่านหน้าผ่านไทย
เออก็ได้ว่าอีหยังยุงใหญ่อยู่ซ่าน <laughs> ฟังตั้งใจตั้งเฮิงพี่น้อง ตั้งใจพังแต่เฮิง อ่าเพิ่นสาบแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ แล้ว มื้ออื่นสร้างเพิ่นนั้นไม่เห็นประตูบ่อนมัน
อืมสามนี่ก็
เขาไปนอนแล้วนี่
อืม
บอกก็ได้ยัง
เห็นแล้วเราจะเมื่อแล้ว
สีเมื่อแล้ว
อืม
บ่นั่นก็สะออนว่าสีเมื่อเกี่ยวเขาเลย
อืม
มื้อได้สิเมื่อนะ
อืม
มื้ออื่นบ่กินข้าวกันยังยาย ป่นกบ ป่นกบกับผักวะ
ยังสั่งเขามาให้อีกเด้อ
กบนะ
อืม
เออจามหมูบ่นั่นไปซื้อมาเช้านี่ นางยังบ่มา ฮ่าฮ่าก็เห็นแล้วฮ้อนๆได้นี่ ซีมบังดูหวานสักครู่
อืม
พอดีแล้วกินข้าวแล้วก็กินหวาน อาหารเกิดค่ะ เออมื้ออื่นนี่สิเมื่อบ่
อืม
สิทันแล้วติเมื่อมื้ออื่น
ตอนแรกนะ
คือบ่เมื่อมื้อฮื้อ
จังว่า
มันนับ
มื้อใดมันสินับ
อืม
แม่นติยายว่าเฮาบ่ฮู้เรื่องแม่นนี่ มื้อนี้จักค่ำ
สาม
สิบสามบ่อ่อน เออไวแท้ สิบสามสิบสี่มื้อฮื้อสิดับ อ้าวเดือนออกใหม่จักหน่อยแกไผก็เกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้พี่น้อง ไผก็รอเดือนสิบเอ็ดออกใหม่ไผก็สิเกี่ยวข้าว
นี่นะ อีชุดรอดหน่อยนี่
เมนูเพิ่นเจียวปลาแดก แล้วก็จ้ามหมู
กบ
ป่นกบซื้อบ่กบนะ ซื้อน้ำเขาบ่
มา
อืม มี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ว่า อยากให้สาวจ่อยเท อันนี้แต่สาวจ่อยก็ยังบ่มีงบดอกพี่น้องงบแค่นี้ก็สิบ่พอเลย
อืม
สาวจ่อยยังบ่มีงบเด้อพี่น้องอยากให้เทกันสาดอยากให้ทาสี งบเบิดแล้วค่ะเพิ่นว่า ยายก็สิเอาไว้ซื้อข้าวเพิ่นว่าถ้าได้มีข้าวกิน เพราะว่า เผื่อสะออนกับบ่าวนั่นสิเอามาเนาะ เผื่อเพิ่นสิเกี่ยวแล้วก็ว่าเป็นเดือนผู้บ่ออนเมื่อน่ะ
มา บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดบ่
มาต้องเทื่อกันแบบหาคนช่วยนะ
อยากหาคนมาเกี่ยวซอยนะ
อืมบ้านเขาเป็นยังหาได้เด้
หากันหรือว่าจ้าง
หา
อุ้ยหาก็ได้ติ
อืมมาเฮ็ดอยู่ให้กินให้เขากินแล้วเขาเมื่อก็ห่อให้เขาเมื่อ
เออบ้านเขาเจ้าหั่นใดอุ้ยก็ดีเนาะ เออบ้านเฮายังเฮิงเลย <laughs> บ้านเฮาบ่มีเลยเนาะเฮ้ย
อืม
มันว่าจ้างวันละสามสิบ
จ้างนะ อืมก็พอจ้างแหละ ไปซื้ออีกรอบหนึ่งบ่นี่นะ
อืม
เออเฮาละว่าซื้อมาแต่เช้า
อืม
หรือรอบใหม่ อืมเฮาอื้อคนคือกินประหยัดแท้ ซื้อมาซะ <laughs> เออเฮาบ่อยู่ตอนบ่นั้นบ่นั้นไปซื้อบ่ เว้ยเฮาบ่อยู่ตอนเพิ่นไปซื้อ เพิ่นมาเห็นแล้วอันเฮือนเพิ่นสาบแล้วนี่สะจ่อยนะ ยัง
มันเขาไปไหม
เออถ้าเรากินข้าว สาบแล้วเรียบร้อยก็งามเลยได้พี่น้อง เหลือแต่ทาสี แล้วก็ปูพืชนี่แหละปูพืชนางกะ ยังบ่มีงบ คอยเฮ็ดไปเลยพี่น้อง ผู้ใดอั่นอยากให้สะจ่อยแล้วก็ ซอยๆสะจ่อยเด้อพี่น้องคนละเล็กละน้อย <laughs> ยายตีคิว
อืม
เป็นกำลังใจให้นางพี่น้อง
มันก็ต้องพันบาท
ฮะ
พันหนึ่ง
พันกว่า
เขาเฮ็ดให้นะ ค่าสร้างนะ
อืมพันสี่
อืม ค่าสร้างนะพันสี่
สามแสนสี่
อืมสามแสนสี่
เออสามแสนสี่
เริ่มอีเมลอีก
ก็พอดีพันหนึ่งสามแสนสี่นะ สามแสนสี่นะเออพอดีพันบาทยาย ค่าค่าเสื่อมประตูพี่น้องสร้างเพิ่นเอานะ หนึ่งพันบาท ถ้าเป็นเงินกีบเฮานะสามแสนสี่ ยังดีได้เพิ่นไล่สามสี่ยาย ปกติอยู่ร้านนั่นน่ะเพิ่นไล่สามห้าได้
อืมเงินกีบเท่าไหร่ใช้เงินกีบแบบเท่าไหร่เงินกีบสูง
บ้านเฮาจะใช้เงินกีบสูง
อืม
นะ สองบัว
ตุกละห้าพันน้ำนี่ตุกสิบห้าบาทพอได้น้ำนี่
หกตุก
หกตุกก็เก้าสิบบาท
สี่สิบหกสิบ
อืม หมูก็กินอยู่ยายจะกินเยอะ
กินเบิด
อืม
เอาแก่ไป
ย่างบ่ได้ก็แค่ <laughs> เหลือแต่สร้างมาเฮ็ดประตูพี่น้องเฮ็ดประตูแรกก็งามแหละนี่ ก็จบไปอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะ ก็ถือว่า เกือบสมบูรณ์แล้วพี่น้องเหลือแต่ประตูตรงนี้แหละ เอฟ ซี เพิ่นว่าถ้าได้เงินก็ปลุกไปหันพ้นก็สิบ่ได้สะอาดแม่นความเพิ่นอยู่พี่น้อง
อืม
หลายท่านเพิ่นก็ว่า แต่ตอนนี้ก็ยังบ่งบนางบ่พอก็สิได้หยุดการเฮ็ดไปซะก่อนเนาะ
อืม
ถ้าสร้างเป็นเฮ็ดแล้วนี่ก็สิได้หยุดพี่น้อง รอให้ และหลายเดือนนี่แหละพู้นแหละยันตกแล้งพู้นเด้อพี่น้อง อีกสามสี่เดือนพู้นแหละ
เอา เอาใช้จอเด้อ
เอาเงินให้สาวจ่อยเด้อล่ะ
โอ้ยว่าอีก
สาวจ่อยเบิดงบแล้วพี่น้อง
เอฟจีสิไว้นะเงินทำไมเยอะแยะไปไหนหมด
<laughs> เงินตั้งสิบกว่าล้านวะ
ไหนหมดแล้ว
จ้างมันแพงคือ
ก็พอๆกับเงินบาทนั่นแหละแต่มันก็คือแบบว่า เราว่าเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะมันอยากขึ้นหลายหั้นนะ
อะไรนะ
ว่าเป็นล้านเป็นเป็นล้านเป็นแสนเนาะพี่น้องมันก็คือหลาย พอเราใช้เงินบาทนะมันบ่แพงเพราะหยังความจริงราคามันก็ส่ำกันนั่นแหละ เพราะว่าเราใช้เงินบาทมันเราใช้ร้อยหนึ่งสองร้อยแบบนี้ อันห้าพันหกพันหมื่นหนึ่ง สี่หมื่นห้าหมื่นแบบนี้นะ มันละคือบ่หลาย
ล่างเรื่องล่างเรื่องอะไร
อ่า พอเงินกี่ห้าร้อยล้านพี่น้อง มันก็คือหลายติ
แนวทอแสนบ่
อ่า
เออ
ซิมึงดูหวานนะแซ่บบ่
เออ
หวานเป็นยังไง
เนาะ
บ้านนางแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องสามนอกสามในแล้วเบิดแล้วค่ะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณใน เอฟ ซี หลายๆเด้อพี่น้อง ที่คอยสนับสนุนนาง ให้นางมีเงินเฮ็ดเฮือนจนสำเร็จพี่น้อง สำเร็จเสร็จสิ้น มีหลายๆท่านเหมือนกันแนะนำมาให้เฮ็ดเคาน์เตอร์เนาะเฮ็ดแบบว่า ให้เอาอิฐก่อขึ้นนะพี่น้อง
อืม
เพิ่นการแนะนำแบบดีๆขึ้นมาค่ะ
ห้อง ห้องไม่ห้องเลย
แต่ว่าก็แม่นอยู่แบบ
ห้องมัน
ด้วยงบก็ยังบ่มีก็ยังแม่นหั้นแหละก็ห้อมแน่ถ้าได้เงินไปเด้อพี่น้องนางสิย้ายครัวมาอยู่ฝั่งนี้ถ้านางมีเงินสิปลูกเป็นหลังแล้วก็สิมาเฮ็ดเคาน์เตอร์ทางนี้
อืม อืม
เดี๋ยว
หวาน
ว่าเขาจะเล่าอย่างจะดอก
มันร้อนบ่ <laughs> เพิ่นนั้นเฮ็ดให้มันเซาเย็นพี่เนาะอ่อนหาหาเนาะ
อืม
มาเฮ็ดทางนี้พี่น้องสิงามเลยเฮ็ดประตูเข้าทางพุ่นมองรถทางรถจอดนี่สิสะดวกสบาย อันนี้ก็เอาไว้แบบพักผ่อน
นั่น
หวานหวานหวาน
สำหรับคลิปนี้เราก็สิลาแล้วพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้องอ่ะสวัสดีพี่น้องเพิ่นว่า
พี่น้อง
สวัสดีพี่
เฮาท่าน
สวัสดีพี่น้อง
น้อง
<laughs> ไปแล้วพี่น้องขอ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยสุขคนเด้อพี่น้อง